หลายครั้งในชีวิตคนเรานะคะ เรามักจะเผลอคิดไปว่าความสุข ความสบาย มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต จนบางทีเราก็มองข้ามสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวไป มองข้ามความจริงที่ว่าชีวิตนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป หลายคนเติบโตมาในความพร้อมทุกอย่าง มีคนดูแลเอาใจใส่ ไม่เคยต้องลำบาก ไม่เคยต้องดิ้นรน จนบางทีโลกภายนอกที่กว้างใหญ่ไพศาล มันดูเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นที่เราอยากจะกระโดดออกไปโลดแล่นตามใจ แต่หารู้ไหมว่าสนามเด็กเล่นที่ว่านั้น บางทีมันก็มีกับดัก มีหลุมพราง หรือแม้กระทั่งมีเสือสิงกระทิงแรดรอคอยอยู่ก็เป็นได้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ วันนี้อยากจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของกินนารีหนีเที่ยวค่ะ อาจจะฟังดูเหมือนนิยายแฟนตาซีใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วกินนารีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสัตว์ในวรรณคดีหรอกค่ะ แต่หมายถึงเด็กสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องกิ่ง หรือที่พ่อแม่มักจะเรียกเธอด้วยความเอ็นดูว่ากินารี เพราะเธอสวยงามราวกับกินารีในป่าหิมพานต์จริง ๆ สวยสะพรั่ง ไม่เคยต้องทำงานหนัก ไม่เคยต้องโดนแดด ไม่เคยต้องโดนฝน ชีวิตของน้องกิ่งนั้นถูกจัดวางอย่างดีมาตั้งแต่เกิดค่ะ น้องกิ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวเศรษฐีที่ดินใจกลางเมือง พ่อแม่ของเธอมีฐานะมั่งคั่งมหาศาล มีกิจการหลายอย่างที่ส่งต่อมาจากบรรพบุรุษ บ้านของเธอเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ มีคนรับใช้มากมาย คอยดูแลปรนนิบัติทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้า น้องกิ่งไม่ต้องล้างจาน ไม่ต้องถูบ้าน ไม่ต้องทำอะไรเลยในชีวิตประจำวัน ตื่นเช้ามามีอาหารเช้าปรุงพิเศษรออยู่ มีคนขับรถคอยไปส่งที่โรงเรียนนานาชาติชื่อดัง กลับจากโรงเรียนก็มีครูพิเศษมาสอนการบ้าน มีกิจกรรมเสริมความสามารถมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเปียโน บาเล่ ภาษาต่างประเทศ เรียกว่าชีวิตของน้องกิ่งนั้นหรูหราสะดวกสบายจนหลายคนฝันอยากจะมี พ่อแม่ของน้องกิ่งรักลูกสาวคนนี้มากค่ะ ห่วงใยดูแลประคบประงมทุกฝีก้าว ไม่ว่าน้องกิ่งจะอยากได้อะไร ก็มักจะหามาให้ได้ดั่งใจเสมอ ไม่เคยขัดใจเลยแม้แต่น้อย ด้วยความรักและความห่วงใยนี้เองทำให้พ่อแม่ของน้องกิ่งมักจะจำกัดกรอบชีวิตของลูกสาว ให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่พวกเขาสร้างขึ้นมา น้องกิ่งไม่เคยได้ไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบเด็กวัยรุ่นธรรมดาธรรมดา อย่างการขึ้นรถเมล์ไปเดินตลาดนัด หรือแม้กระทั่งไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ากับเพื่อนๆ โดยไม่มีคนขับรถหรือพี่เลี้ยงคอยตามติด พ่อแม่ให้เหตุผลว่าโลกภายนอกมันอันตราย มีคนไม่ดีเยอะแยะไปหมด กลัวลูกจะถูกหลอกถูกทำร้าย แรกๆ น้องกิ่งก็ยังพอเข้าใจนะคะ พอรับได้ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อเธอก้าวเข้าสู่วัยรุ่น ความเป็นอิสระ ความอยากรู้อยากเห็นในโลกภายนอกมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ วันหนึ่งเธอได้ยินเพื่อนๆที่โรงเรียนคุยกันเรื่องไปเที่ยวผับดัง ไปดูคอนเสิร์ต ไปเดินถนนคนเดิน ไปใช้ชีวิตแบบสนุกสุดเหวี่ยงตามประสาวัยรุ่น ฟังแล้วน้องกิ่งก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาและน้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง เธอรู้สึกว่าตัวเองเหมือนนกน้อยในกรงทอง ที่มีทุกอย่างเพียบพร้อม แต่กลับไม่มีอิสระที่จะโบยบินไปไหนได้เลย
ความรู้สึกอึดอัดนี้มันสะสมมาเรื่อยๆ ค่ะ จนวันหนึ่งเธอทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่อย่างรุนแรง สาเหตุเริ่มต้นก็เล็กน้อยมากค่ะ แค่เรื่องที่เธออยากจะไปเข้าค่ายอาสาที่ต่างจังหวัดกับเพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ยอมให้ไปท่าเดียว บอกว่ามันอันตราย ลูกจะต้องไปลำบาก กินนอนไม่สบาย ห่างไกลจากบ้าน น้องกิ่งก็พยายามอธิบายว่านี่คือโอกาสที่เธอจะได้เรียนรู้ ได้ช่วยเหลือสังคม แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังคงยืนกราน น้องกิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกกักขัง ถูกมองเป็นเด็กที่ไม่รู้อะไรเลย เธอระเบิดอารมณ์ออกมาด้วยความน้อยใจและโกรธเคือง เธอตะโกนใส่คุณพ่อคุณแม่ว่า หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ หนูอยากมีอิสระ อยากใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง ไม่ใช่แค่กินกินนอนนอนอยู่ในกรงทองแบบนี้ วันนั้นเป็นวันที่น้องกิ่งตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เธอวางแผนที่จะหนีออกจากบ้านค่ะ เธอแอบเก็บเงินสดติดตัวไปเล็กน้อย จากเงินที่เธอเก็บสะสมไว้บ้าง ของมีค่าอื่นๆ เธอก็ไม่ได้สนใจจะหยิบไปด้วย เพราะเธอตั้งใจว่าจะออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองจริงๆ ไม่พึ่งพาอะไรจากที่บ้านอีกต่อไป เธอคิดว่าเธอจะไปใช้ชีวิตอิสระ จะไปทำอะไรก็ได้ตามใจที่เธออยากทำ ไปทำงานหาเงินเอง ไปเรียนรู้โลกภายนอกที่เธอไม่เคยได้สัมผัส คืนนั้นเองค่ะ น้องกิ่งรอจนทุกคนในบ้านหลับไป เธอเปิดประตูบ้าน เดินออกมาอย่างเงียบเชียบ พร้อมกับกระเป๋าสะพายเล็กๆหนึ่งใบ เธอเดินออกมานอกรั้วคฤหาสน์หลังใหญ่ของเธอ มองย้อนกลับไปที่บ้านที่เคยเป็นโลกทั้งใบของเธอ มันดูสงบนิ่งภายใต้แสงจันทร์ แต่ในใจของน้องกิ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกผสมปนเปกัน ทั้งตื่นเต้น ทั้งกลัว ทั้งดีใจ และทั้งห่างเหิน เธอคิดว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในโลกกว้างของเธอ น้องกิ่งไม่มีแผนที่ ไม่รู้ทิศทาง ไม่รู้จะไปที่ไหน เธอแค่เดินไปเรื่อยๆ ตามถนนที่ทอดยาวไปข้างหน้า เธอเห็นรถแท็กซี่ผ่านมาก็เรียกขึ้นไปทันที โดยที่ไม่ได้คิดอะไร บอกคนขับว่าให้ไปที่สถานีขนส่งหมอชิดค่ะ เธอตั้งใจว่าจะนั่งรถทัวร์ไปจังหวัดไหนสักจังหวัดหนึ่ง ที่ไกลจากกรุงเทพ ไกลจากพ่อแม่ของเธอให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การเดินทางครั้งแรกของน้องกิ่งไม่ได้สวยงามเหมือนในนิยายเลยค่ะ พอไปถึงสถานีขนส่งหมอชิด เธอก็พบว่ามันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย เบียดเสียดกันจอแจ มีเสียงประกาศจากลำโพงดังลั่น มีกลิ่นอับๆของควันรถและผู้คน น้องกิ่งที่ไม่เคยต้องเจออะไรแบบนี้เลย รู้สึกอึดอัด หายใจไม่ออก เธอเดินหาช่องขายตั๋วอยู่นานกว่าจะเจอ และเมื่อเธอซื้อตั๋วได้สำเร็จ เธอก็นั่งรถทัวร์ไปจังหวัดทางภาคเหนือค่ะ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจังหวัดนั้นมีอะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครจะอยู่ที่นั่น แต่เธอแค่ต้องการไปให้ไกลที่สุด ตลอดการเดินทางด้วยรถทัวร์ น้องกิ่งพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับคนอื่นๆที่นั่งข้างๆ แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความประหม่าและความกังวล เธอไม่เคยต้องมานั่งเบียดเสียดกับใครแบบนี้มาก่อน ไม่เคยต้องกินข้าวกล่องที่ดูไม่น่าไว้ใจจากข้างทาง ไม่เคยต้องใช้ห้องน้ำรวมที่ไม่สะอาดเหมือนที่บ้านเลยสักครั้ง แต่เธอก็พยายามข่มใจ อดทนไว้ คิดว่านี่คือการเรียนรู้ เธอจะต้องเข้มแข็งให้ได้ พอไปถึงจังหวัดปลายทางฟ้าก็เริ่มสางพอดีค่ะ น้องกิ่งก้าวลงจากรถทัวร์ในสภาพอิดโรยและงุนงง เธอพบว่าตัวเองอยู่กลางสถานีขนส่งในต่างจังหวัด ที่ผู้คนดูเป็นมิตรและเรียบง่ายกว่าในกรุงเทพ แต่เธอก็ยังไม่รู้จะไปที่ไหนต่อ จะพักที่ไหนดี เงินในกระเป๋าก็มีไม่มากนัก เธอเดินออกมาจากสถานีขนส่ง หวังว่าจะเจอโรงแรมหรือที่พักราคาถูกๆที่เธอจะพอใจได้
และนี่เองค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายของโลกภายนอก น้องกิ่งเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอโรงแรมเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ดูเก่าๆ เธอเข้าไปถามราคาห้องพัก และพบว่ามันก็ยังแพงเกินกว่าเงินที่เธอมีอยู่ถ้าจะพักหลายๆ วัน เธอเลยต้องจำใจเดินหาต่อไป สุดท้ายเธอก็ไปเจอห้องเช่ารายวันเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ดูทรุดโทรมกว่าโรงแรมเสียอีก แต่ราคาถูกพอที่เธอจะจ่ายได้ น้องกิ่งตัดสินใจเข้าพักที่นั่น ห้องพักแคบๆ มีแค่เตียงเก่าๆ ห้องน้ำก็ไม่ค่อยสะอาด แต่เธอก็ต้องทน เพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว คืนแรกที่นั่น น้องกิ่งนอนไม่หลับเลยค่ะ ด้วยความไม่คุ้นเคยกับสถานที่แปลกๆ กับเสียงแปลกๆ ที่ดังมาจากห้องข้างๆ กับความรู้สึกว้าเหว่ที่ถาโถมเข้ามา เธอเริ่มคิดถึงบ้าน คิดถึงห้องนอนที่แสนสบาย คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่คงจะเป็นห่วงเธอมาก พอเช้าวันรุ่งขึ้น น้องกิ่งก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอจะต้องหางานทำเพื่อให้มีเงินประทังชีวิต เธอเดินไปตามท้องถนน มองหาป้ายประกาศรับสมัครงาน น้องกิ่งไม่มีวุฒิการศึกษาอะไรที่โดดเด่นไปกว่าใบประกาศนียบัตรจากโรงเรียนนานาชาติ ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยในโลกความเป็นจริงตอนนี้ เธอเดินเข้าไปสมัครงานตามร้านอาหารเล็กๆ ตามร้านขายของชำ ตามร้านสะดวกซื้อ แต่ก็ไม่มีใครรับเธอเข้าทำงานเลย ด้วยเหตุผลว่าเธอดูยังเด็กเกินไปบ้าง ดูไม่มีประสบการณ์บ้าง หรือดูท่าทางจะทำงานหนักไม่ไหวบ้าง น้องกิ่งเริ่มท้อแท้ เธอไม่เคยต้องเผชิญหน้ากับการปฏิเสธแบบนี้มาก่อน เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าการหาเงินมันไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ เธอเดินไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะกำลังต้องการคนงานอยู่ เธอรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปถาม และโชคดีที่เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงใจดี เธอเห็นน้องกิ่งดูท่าทางอ่อนแอและหมดหนทาง เลยรับเธอเข้าทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟและผู้ช่วยในครัว โดยให้ค่าแรงเป็นรายวัน และมีข้าวให้กินฟรีสองมื้อ น้องกิ่งดีใจมากที่ได้งานทำ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยทำมาก่อนเลยก็ตาม วันแรกของการทำงาน น้องกิ่งต้องเจอกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส เธอต้องยืนเป็นเวลานานๆ ต้องยกจานชามหนักๆ ต้องเช็ดโต๊ะ ถูพื้น และช่วยล้างผักในครัว มือของเธอนุ่มนิ่มมาตลอดชีวิต ไม่เคยต้องจับต้องอะไรที่หยาบกระด้างเลย วันนั้นมือของเธอก็เริ่มด้าน เริ่มมีแผลพุพองจากการสัมผัสกับน้ำร้อนและน้ำยาต่างๆ ขาของเธอก็ปวดไปหมดจนแทบจะเดินไม่ไหว ลูกค้าที่มาใช้บริการก็มีทั้งคนใจดีและคนขี้โมโห น้องกิ่งเคยชินกับการถูกปรนนิบัติอย่างดีมาตลอด ไม่เคยต้องโดนใครตะคอกใส่เลย วันนั้นเธอกลับถูกลูกค้าบางคนดุว่า เพราะเสิร์ฟอาหารช้าไปบ้าง ทำผิดพลาดเล็กน้อยบ้าง น้องกิ่งรู้สึกอับอายและเสียใจจนแทบจะร้องไห้ออกมากลางร้าน แต่เธอก็พยายามกลั้นเอาไว้ พยายามทำความเข้าใจว่านี่คือโลกของการทำงานจริง ที่ไม่มีใครมาโอมาเอาใจเธอเหมือนที่บ้าน ในแต่ละวันน้องกิ่งทำงานหนักตั้งแต่เช้าจนค่ำได้ค่าแรงเพียงน้อยนิด แต่เธอก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากที่เคยใช้จ่ายเงินเป็นว่าเล่น ตอนนี้เธอต้องคิดแล้วคิดอีก จะกินอะไรดีที่ราคาถูกที่สุด จะต้องประหยัดค่ารถ จะต้องประหยัดค่าห้องเช่า เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า การมีชีวิตอยู่ด้วยเงินจำนวนน้อยนิด มันยากลำบากขนาดไหน
สิ่งที่น้องกิ่งเจอในแต่ละวัน มันไม่ใช่แค่ความลำบากทางกายเท่านั้น แต่เป็นความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง เธอไม่มีเพื่อน ไม่มีใครให้ปรึกษา ไม่มีใครให้ระบายความในใจ เวลาที่เธอเหนื่อยล้าจนแทบจะหมดแรง เธอก็ได้แต่นั่งร้องไห้คนเดียวในห้องเช่าเล็กๆ ที่แสนจะเงียบเหงา เธอเริ่มคิดถึงพ่อแม่ที่เคยห่วงใย คิดถึงอ้อมกอดของแม่ที่อบอุ่น คิดถึงคำสอนของพ่อที่แม้จะเข้มงวด แต่ก็เต็มไปด้วยความรัก เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า การที่เธอหนีออกมาจากบ้าน มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วจริง ๆ หรือ หลายครั้งที่น้องกิ่งรู้สึกท้อแท้จนอยากจะกลับบ้าน แต่เธอก็ยังคงมีความมานะอดทน เธอไม่อยากจะกลับไปในฐานะผู้แพ้ ไม่อยากจะให้พ่อแม่ผิดหวังในตัวเธอ เธออยากจะพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า เธอสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เธอเริ่มสังเกตเห็นคนรอบข้างที่ทำงานหนักเหมือนกัน บางคนก็ทำงานหนักกว่าเธอด้วยซ้ำ บางคนมีลูกเล็กๆ ต้องเลี้ยงดู บางคนมีพ่อแม่ที่แก่ชราต้องดูแล น้องกิ่งเริ่มเข้าใจแล้วว่า ชีวิตของคนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ง่ายเลย ต่างคนต่างก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เธอเริ่มมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เริ่มมองเห็นคุณค่าของการทำงานหนัก และเริ่มรู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เธอเคยมีแต่ไม่เคยเห็นค่ามาก่อน วันหนึ่งน้องกิ่งกำลังทำงานอยู่ในร้านอาหารตามสั่งตามปกติ มีลูกค้าท่านหนึ่งเป็นคุณป้าใจดี เธอเห็นน้องกิ่งทำงานอย่างขยันขันแข็ง และมีแววตาที่ดูเศร้าหมอง เลยเข้ามาพูดคุยด้วย คุณป้าถามน้องกิ่งว่า มาอยู่ที่นี่คนเดียวหรอ มาจากไหน ทำไมถึงมาทำงานหนักแบบนี้ น้องกิ่งในตอนแรกก็ลังเลที่จะเล่าเรื่องราวของตัวเอง แต่ด้วยความเมตตาของคุณป้า เธอก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณป้าฟัง ตั้งแต่หนีออกจากบ้านจนถึงความลำบากที่เธอต้องเผชิญ คุณป้านั่งฟังเรื่องราวของน้องกิ่งอย่างตั้งใจ พอฟังจบคุณป้าก็ยิ้มให้ แล้วพูดว่า หนูเอ๋ย ชีวิตคนเรามันก็แบบนี้แหละจ้ะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกนะ ความสุขสบายที่เราเคยมีน่ะ มันก็เหมือนกับสิ่งที่เรายืมโลกมาใช้ชั่วคราว พอถึงเวลาเราก็ต้องคืนมันไป หรือไม่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะหามาด้วยตัวเอง คุณป้าสอนน้องกิ่งด้วยถ้อยคำที่เรียบง่ายแต่กินใจ
ความทุกข์ที่หนูกำลังเจออยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องแย่อะไรหรอกนะลูก แต่มันเป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิตเลยต่างหาก มันสอนให้หนูได้รู้รสชาติของชีวิตที่แท้จริง ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยมี ได้เรียนรู้ที่จะอดทน ได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจคนอื่น คำพูดของคุณป้าเหมือนสายน้ำทิพย์ที่ชโลมใจของน้องกิ่งทำให้เธอรู้สึกตาสว่างขึ้นมาทันที เธอคิดทบทวนสิ่งที่ตัวเองได้เจอมาตลอดระยะเวลาที่หนีออกจากบ้าน เธอได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง ได้เรียนรู้ที่จะอดทนกับความยากลำบาก ได้เรียนรู้ที่จะทำงานหนัก ได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นที่ต้องดิ้นรนเหมือนกัน เธอได้เห็นแล้วว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่แค่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ ไม่ได้อยู่แค่ในความสะดวกสบาย แต่ความสุขมันอยู่ที่ใจของเราเอง ที่สามารถมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ และรู้จักพอ หลังจากพูดคุยกับคุณป้า น้องกิ่งก็เริ่มมองโลกด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป เธอไม่ได้รู้สึกเสียใจที่หนีออกจากบ้านอีกต่อไปแล้ว แต่เธอกลับรู้สึกขอบคุณประสบการณ์ที่เธอได้รับมา มันทำให้เธอเติบโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เธอตัดสินใจที่จะกลับบ้าน กลับไปหาพ่อแม่ที่เธอรัก กลับไปขอโทษพวกเขา และกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแบบที่เธอเป็นผู้กำหนดเอง
น้องกิ่งทำงานเก็บเงินอีกสักพัก จนมีเงินมากพอที่จะซื้อตั๋วรถทัวร์กลับกรุงเทพ ในวันที่เธอกลับไปถึงบ้าน เธอเห็นคฤหาสน์หลังใหญ่ที่เธอจากมาเมื่อหลายเดือนก่อน มันดูเหมือนจะเล็กลงไปถนัดตา ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่เหมือนที่เธอเคยรู้สึกอีกต่อไปแล้ว เธอเดินเข้าไปในบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความคิดถึง คุณพ่อคุณแม่ของน้องกิ่งพอเห็นลูกสาวเดินกลับมา ก็โผล่เข้ากอดเธอด้วยความดีใจ น้ำตาไหลอาบแก้ม พวกท่านกอดน้องกิ่งอย่างแนบแน่น ราวกับกลัวว่าเธอจะหายไปอีกครั้ง น้องกิ่งขอโทษคุณพ่อคุณแม่สำหรับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป เธอเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เธอได้ไปเจอมาให้พวกท่านฟังอย่างละเอียด น้องกิ่งเล่าด้วยน้ำเสียงที่นิ่งขึ้น มีความเข้าใจโลกมากขึ้น ไม่ใช่เด็กสาวที่เอาแต่ใจคนเดิมอีกต่อไป คุณพ่อคุณแม่ฟังเรื่องราวของลูกสาวด้วยความตกใจและเสียใจ ที่ลูกต้องไปเจอกับความลำบากมากมาย แต่ในขณะเดียวกันพวกท่านก็ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ ที่สามารถผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งและเข้าใจโลกมากขึ้น วันนั้นเป็นวันที่น้องกิ่งได้กลับมาสู่บ้านอีกครั้ง แต่เธอไม่ใช่กินรีคนเดิมอีกต่อไปแล้ว เธอได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าจากโลกภายนอก ที่สอนให้เธอเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้มีแค่ความสุขสบาย แต่มีความทุกข์ ความลำบาก เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ เธอได้เรียนรู้ที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยมี ได้เรียนรู้ที่จะอดทน ได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง และที่สำคัญที่สุด เธอได้เรียนรู้ที่จะรักและเข้าใจพ่อแม่ของเธอมากขึ้นกว่าเดิม เรื่องราวของน้องกิ่ง หรือกินรีเที่ยวคนนี้ สะท้อนให้เราเห็นถึงสัจธรรมของชีวิตหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ฟัง บางครั้งความรักและความปรารถนาดีของพ่อแม่ ก็อาจจะกลายเป็นกรอบที่จำกัดอิสระของลูกได้โดยไม่ตั้งใจ และบางครั้งการที่ลูกได้ออกไปเผชิญโลกภายนอกด้วยตัวเอง แม้ต้องเจอกับความยากลำบากบ้าง ก็อาจจะเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด ที่ไม่ว่าตำราเล่มไหน ครูคนใด ก็ไม่สามารถสอนได้เท่ากับประสบการณ์ตรงที่เราได้เผชิญด้วยตัวเอง ในทางธรรมะแล้ว เรื่องราวของน้องกิ่งสอนให้เราเห็นถึงหลักธรรมเรื่องทุกข์ค่ะ ทุกข์เป็นอริยสัจข้อแรกที่เราทุกคนต้องเผชิญ ไม่มีใครหลีกหนีความทุกข์ได้พ้น ไม่ว่าเราจะรวยแค่ไหน จะมีชีวิตสุขสบายแค่ไหน ก็ต้องพบเจอกับความทุกข์ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง ความทุกข์จากการพลัดพราก ความทุกข์จากการไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ความทุกข์จากการเจ็บป่วย หรือแม้แต่ความทุกข์จากการมีชีวิตอยู่ น้องกิ่งเองก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ทั้งความอดอยาก ความเหน็ดเหนื่อย ความโดดเดี่ยว ความอับอาย แต่ในที่สุดเธอก็ผ่านมันมาได้ และความทุกข์นั้นเองที่สอนให้เธอเติบโต การเผชิญหน้ากับความทุกข์ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง สิ่งที่เคยเป็นของเรา สิ่งที่เคยมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความสุขสบาย เงินทอง หรือแม้แต่ชื่อเสียง มันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน น้องกิ่งได้เรียนรู้ว่าวันนี้เธออาจจะมีทุกอย่าง แต่พรุ่งนี้เธออาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา การยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จึงนำมาซึ่งความทุกข์
และเมื่อเราเข้าใจอนิจจัง เราก็จะเห็นอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ สิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา มันก็เป็นเพียงสมมุติที่โลกสร้างขึ้นมา เรายึดติดกับความเป็นลูกเศรษฐี ยึดติดกับความสะดวกสบาย แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไป เราก็ยังคงอยู่ได้ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราเป็นได้มากกว่านั้น น้องกิ่งได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากอัตตาของตัวเอง จากความเป็นลูกคุณหนู จากความหรูหรา เธอได้พบว่าแก่นแท้ของชีวิตไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกเหล่านั้นเลย แล้วเราจะนำข้อคิดธรรมะเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างคะ ประการแรกเลยค่ะ คือความไม่ประมาท เราไม่ควรประมาทในชีวิต ไม่ว่าวันนี้เราจะสุขสบายแค่ไหน จะมีพร้อมทุกอย่างแค่ไหน ก็จงอย่าประมาท เพราะชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้เราอาจจะแข็งแรง พรุ่งนี้อาจจะเจ็บป่วย วันนี้เราอาจจะมีพร้อม พรุ่งนี้อาจจะสูญเสีย จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ เตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ประการที่สอง คือการรู้จักพอและเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี หลายครั้งที่เรามัวแต่มองหาสิ่งที่ขาด จนลืมไปว่าเรามีอะไรดีๆอยู่ในมือมากมาย น้องกิ่งกว่าจะเห็นคุณค่าของบ้าน ของพ่อแม่ ของอาหารอร่อยๆ เธอก็ต้องไปเจอกับความลำบากเสียก่อน เราไม่จำเป็นต้องรอให้ความทุกข์มาเคาะประตูบ้านก่อน เราสามารถฝึกฝนที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ได้ตั้งแต่ตอนนี้ รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ต้องวิ่งตามความอยากที่ไม่รู้จักจบสิ้น ประการที่สาม คือการฝึกความอดทนและสู้ชีวิต ชีวิตนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ ทุกคนต้องเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบาก จงมองว่าความทุกข์ยากเหล่านั้นคือบททดสอบ คือโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น พยายามอดทน มุ่งมั่น สู้กับปัญหาที่เข้ามาในชีวิต น้องกิ่งเองก็ใช้ความอดทนและมานะของเธอ พาตัวเองให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ ประการที่ สี่ คือการมีเมตตาและกรุณาต่อผู้อื่น เมื่อเราได้เผชิญกับความทุกข์ เราก็จะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นที่กำลังเผชิญกับความทุกข์เช่นกัน น้องกิ่งเมื่อได้เห็นชีวิตของคนทำงานหนักคนอื่นๆ เธอก็เกิดความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจพวกเขามากขึ้น จงฝึกที่จะมองโลกด้วยความเมตตา มองเห็นความทุกข์ของผู้อื่น และช่วยเหลือแบ่งปันเท่าที่เราจะทำได้ เพราะการให้การแบ่งปันเป็นอีกหนึ่งทางที่ทำให้ใจของเรามีความสุขอย่างแท้จริง ชีวิตคนเรานั้นเหมือนกับการเดินทางค่ะ บางช่วงก็ราบรื่น บางช่วงก็ขรุขระ บางช่วงก็สวยงาม บางช่วงก็มืดมิด แต่ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ขอให้เรามีสติ มีปัญญาที่จะเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท จงเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย และใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีความสุขอย่างยั่งยืน หวังว่าเรื่องราวของกินรีหนีเที่ยวในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดให้คุณผู้ฟังได้นำไปปรับใช้ในชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญ และความสงบในจิตใจค่ะ